สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนูของหวานของไทย ลำไยลอยแก้ว วัตถุดิบของเรานะคะก็มีลำไยสด 1 กิโล 8 ขีดค่ะ โดยขั้นตอนแรกให้เราปอกเปลือกลำไยออกก่อนค่ะ ให้เราใช้เล็บจิกไปบริเวณขั้วแล้วก็ใช้มือบีบให้เนื้อลำไยหลุดออกมานะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นมีดปอกเอาก็ได้นะคะ พอเราปอกลำไยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมช้อนกลางค่ะ เราจะใช้ปลายช้อนกลางนะคะ คว้านเอาเมล็ดลำไยออกมาค่ะ เราก็ใช้ปลายช้อนจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็คว้านไปรอบๆเมล็ดลำไยค่ะ แล้วก็แคะเอาเมล็ดออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เมล็ดลำไยก็จะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ดูซ้ำอีกเม็ดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆถนัดที่จะใช้เป็นมีดคว้านก็ใช้มีดคว้านผลไม้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราคว้านเมล็ดออกจนหมดแล้วเรามาดูกันค่ะ และตอนนี้เราก็คว้านเมล็ดลำไยออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากลำไยสด 1 กิโล 8 ขีดก็จะได้เนื้อลำไย 1 กิโลกรัมพอดีค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป 300 กรัม แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป 1 ลิตรครึ่ง เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลาง แล้วก็คนน้ำตาลทรายให้ละลายจนหมดค่ะ แล้วก็รอให้น้ำเชื่อมเดือดนะคะ พอน้ำเชื่อมเดือดดีแล้วนะคะ เราก็นำเนื้อลำไยที่เตรียมไว้เทใส่ลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็รอให้น้ำเชื่อมเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอน้ำเชื่อมเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เราช้อนฟองที่ลอยอยู่ด้านบนทิ้งค่ะ เพื่อน้ำเชื่อมของเราจะได้ใสค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้มทิ้งไว้อีก 3 นาทีค่ะ พอต้มครบเวลา 3 นาทีเราก็ปิดแก๊สแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้หายร้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตักชิมกันค่ะ หลังจากที่ลำไยลอยแก้วของเราหายร้อนดีแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยได้เลยค่ะ รับประทานคู่กับน้ำแข็งนะคะ จะใส่น้ำแข็งหรือจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูของหวานของไทย ลำไยลอยแก้ว สูตรและวิธีทำก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ